ค่ะ
ในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรเรียบร้อยแล้วครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม บัดนี้ วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ได้เวียนมาอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ มีความปิติปราโมทย์พ้นประมาณ ที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้มาประชุมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคล นับแต่เถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติพระองค์และปฏิบัติพระราชกิจน้อยใหญ่ โดยบริสุทธิ์บริบูรณ์ทุกสถาน กล่าวคือทรงปฏิบัติพระองค์ทำรงมั่นอยู่ในราชนิติธรรม ของพระมหากษัตริย์ อย่างเคร่งครัด และทรงพระราชอุตสาหะปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เป็นอเนกประการ เพื่อความผาสุกของประชาชน และความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติ พระเกียรติคุณในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงเป็นที่ประจักษ์ทั่วไป ทั้งในหมู่ชาวไทยและชาวโลก ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์สุดประเสริฐเลิศด้วยพระบุญญาธิการ และเพียบเพ็ญด้วยพระบารมี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงเป็นผู้มีโชควาสนาอย่างยิ่ง ที่เกิดมาในแผ่นดินไทย ภายใต้พระบุญบุญญาบารมี จึงได้รับพระมหากรุณา ชุบเลี้ยงให้มีความสุขความเจริญ และมีเกียรติยศ เป็นที่เชิดชูตามฐานานุศักดิ์ ซึ่งข้าพระพุทธเจ้า ต่างทราบตระหนัก อยู่ทั่วหน้า ในมหาสมัยมงคลพิเศษนี้ จึงขอสัตย์ปฏิญาว่า จะตั้งใจประพฤติตน ปฏิบัติงานโดยเต็มสติปัญญาความสามารถ ตามพระราชจริยาและพระบรมราโชบาย ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างพระราชทานไว้ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสาน พระราชปณิธานในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท กับขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก กับทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์ จงพร้อมกันอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเกษมสุข ปราศจากมลทินทุกข์ และพยาธิภัย มีพระราชฤทัยผ่องแผ้ว ปลอดพ้นจากเรื่องรบกวนกังวล ซึ่งมีพระราชประสงค์ จำลงใดที่จะอำนวยประโยชน์สุข ให้แก่รัฐสีมาประชาชน ขอจงสำเร็จ สัพสุภผลดังพระราชฤทัยจำนงทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับได้เสด็จออกหน้าพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ในสุภวาระวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรีข้าราชการและประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชมพระบารมีและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ในราชประชาสมาคมอุดมสันนิบาตนี้ เมื่อครั้งต้นรัชกาลซึ่งเป็นเวลากว่า หกสิบ ปีมาแล้วที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงริเริ่มโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าขึ้นเป็นโครงการตามพระราชดำริแห่งแรกรวมไปถึงอีกหลายๆโครงการที่ล้วนสร้างความก้าวหน้าและความปลาบปลื้มใจแก่ปวงชนชาวไทย ด้วยอำนาจแห่งพระมหากรุณาที่ทรงปรารถนาจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ตลอดระยะเวลาอันยาวนานถึงปัจจุบัน พระมหากรุณาที่ยิ่งฉายชัดและกระจ่างแจ้งไปทั่วราชอาณาเขตข้าพุทธเจ้าทั้งปวงผู้เป็นพสกนิกรได้ครองชีวิตที่เป็นสุขและร่มเย็นเพราะได้อาศัยพระปรีชาญาณและน้ำพระราชหฤทัยในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทรังลินรถเสียนเก้าตลอดมาไม่เคยห่างหาย ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์เจ้าในอดีตและอำนาจแห่งคำสัตย์ความจริงที่กราบบังคมทูลพระกรุณามาตั้งแต่ต้นขอจงเป็นผลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญสุขเกษมสวัสดิ์สารพัดทุกโศกโรคภัยอย่าได้กล้ำกลายพระบาทยุคคนทรงไกลกังวลและทรงเปี่ยมสุขอยู่ทุกทิพาราตรีกาลสมดังใจปรารถนาของปวงข้าพุทธเจ้าผู้เป็นข้าแผ่นดินอยู่ตราบฟ้าและดินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมศักดิ์เจียรสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยสมาชิกรัฐสภา ในฐานะ ผู้แทนของปวงชนชาวไทย มีความปลื้มปิติยินดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรม ทรงเลิศล้ำยิ่งด้วยพระราชอัจฉริยภาพ ทรงทุ่มเทอุทิศ กำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา และกำลังพระราชทรัพย์ บำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่ปวงอาณาประชาราษฎร์ ให้ร่มเย็นเป็นสุขเสมอมา ในวาระมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน สัพพโรคาพาธ ภัยพิบัติ และอุปทวันตราย อย่าได้แผ่วพาน พระเกียรติคุณจำรูนจำรัดแผ่ไพศาลทั่วทิศานุทิศ สถิตเสถียร ในมหาศูนย์ราชสมบัติ ทรงเฉลิมฉัตรเป็นพระมิ่งขวัญ ร่มโพธิ์ทองของปวงข้าพุทธเจ้า และเหล่าพระสกนิกร ตราบจิรัฐิติการ ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ทหารรักษาพระองค์ และทหารทุกหน่วยทุกเหล่าทัพ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อไปนี้ ให้ทหารถวายคำสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตาย เพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจักปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ